เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปเลยไปเลย
เช้าวันพ่อนะครับ ทุกคนรักพ่อหมดเลยหนีพ่อมาปั่นจักรยาน
อ๋อพอดีพ่อไปสวรรค์ละ
<laughs> โอ้ยของพี่หมูนี่ผมไม่อะไรหรอกพี่ <laughs> พี่น่าจะอยู่ให้ลูกกราบไหว้นะ
รถสวนรถสวน
ฮิวสาวๆบิวเต้ โจ้ โจ้นุ้นนำทางไปก่อนแล้วนะครับ ดูพื้น เป็นทางทรายนะครับ แต่ว่ามารอบนี้ เหมือนอบต.จะมา ไถทางให้ทรายบางลง นะครับ บิวตี้ ขวัญใจ ADV นะครับ มากับน้องเยนหลี พี่หมูพูดอะไรบ้าง วันนี้โจ้มาเดี่ยวเป็นโสดนะครับ พ่อบ้านเมียเผลอนะครับโจ้ จุดพักจุดที่หนึ่งนะครับ ลานหินที่ พระธาตุ สีทองผ่องอำพันธ์ เช้าวันพ่อปี 58 นะครับ พวกเราลูกกตัญญูทั้งนั้นเลย มาปั่นจักรยาน
คนนี้เป็นพ่อนะครับ
คนนี้เป็นพ่อบอกว่าลูกยังไม่ตื่นใช่ไหมพี่
ลูกยังไม่ตื่นพ่อตายแล้ว
คนนี้ล่ะ
ไปฟอร์แดด ให้ตังค์พ่อแล้วเรียบร้อย
ดีมาก
โสดใช่ไหมโจ้วันนี้
โสดครับ
โสดครับจีบได้
โสดโสดโสดครับว่างว่าง
เฮ้ยพี่แท็กพ่อให้
เรียบร้อย
คนนี้ล่ะ
บอกเลย
นี่ค่ะชุดวันพ่อของจริงสีเหลืองสวยงาม
นี่ตัวอย่างที่โอ้โหท่าเธอ ถ้าไม่บอกว่ามากับผัวนี่คิดหนักเลยนะเนี่ย นุชนะครับ
ไม่ฟอร์แดดค่ะ
นี่สีชมพู นุชบอกว่าอาย
ยอมน้อง
ไปเลสโจ ออกจากพระธาตุทองแล้วนะครับ ที่จุดพักจุดที่หนึ่งเดินทางต่อ นั่นแหละโอ้ยชิดกันโพด เรามาถึงทับเบิกแล้ว มาเลยทับเบิกยินดีต้อนรับ <laughs> ไปเลยไปเลย ทับเบิกทับเบิก ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ทับเบิกแห่งอุดรธานีนะครับ หมุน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 
ตอนนี้ประมาณ10 องศา น้ำที่อยู่บนตัวนี่คืออะไร
ฝนตกฝนตกฝนตก
นี่ถ้าเปิดฝนตกนะครับ
ยูฮู ไป
2.4 ก็พอๆกับ 2.5 วัดดูแล้วแบบเท่ากันเลยอ่ะ6 เซน เออ เออพอดีเข้าไหม ไปไปไป โอ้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 
เปิดยังเนี่ย
เปิดแล้ว
ขวา
เปิดนานแล้ว ครับ
แล้วแมวที่ไหนบอกจะไปซื้อเอสเค
เออบอกโจ้ <laughs> จะซื้อก็มาซื้อสักที
อ๋ออยู่มันจะมีนี่ สนใจเลย
เออ
แฟนตู่ครับ ไฮโดรโปนิก ตอนนี้อยู่เนินไม่ใช่เนินหน้าวัดถ้ำผึ้งนะครับ ออกตัวปิดท้าย และตามไล่เก็บทีละคน
อาจารย์ไฟเอ้ยอาจารย์เอเจ้าของคลิป
กดหน้ากดหน้า
โอ้ในภาพเอแบบชิวๆเลย ล้อติดล้อ
ภาพไม่ไหว หอบอยู่
สุดยอด
โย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 ่
สุดยอด เออ สุด ได้ป่าวะ เจ็บหามว่ะแม่ง
มาคุยกับสมาชิกทีละคนนะครับ ขึ้นมาถึงยอดถ้ำผึ้งแล้วเมื่อกี้ รถเป็นไงชิว
หัวใจเต้นแรงมาก
คนนี้ไม่ถามก็ได้มั้งนี่
สองรอบ
400 เมตรนะครับ จากระดับน้ำทะเลตรงนี้ทำให้พี่หมูเนี่ยนะครับ บอกว่าสบายแล้วคืนนี้ หลับใช่ไหมพี่
ลูกสี่ครับ ลูกสี่เหนื่อยครึ่งทาง
เฮ้ยพี่ตุ้มลูกแปดแกยังไม่บ่นแกเพราะแกพูดไม่ออก
ลูกแปดเมียอีกสี่
เฮ้ยบิวพูดกับพี่หน่อยพี่ยิงว่ะแม่งพี่ขอพูดด้วยไม่คุย กินน้ำใส่หน้าอีก
บิวตี้ดิ้งบิวตี้ดิ้งพี่กำลังดิ้งพอดี ช่วงเป็นไงบ้าง
แฮกครับ
ชิว
เข้าสู่ วัดถ้ำผึ้งละ โอ้วันนี้ร่มรื่นอ่ะ เดี๋ยวเราต้อง ตามดู ข้างหลัง มีอีกเนินหนึ่งข้างหน้า ข้างหน้ามีอีกเนินสุดท้าย สำหรับวัดนะ เนิน สุดท้ายก่อนถึง ตัววัดนะครับ สู่ความสงบณวัดถ้ำผึ้ง